นะครับ เราถือว่ามาดูสิงโตแล้วก็มาร่วมทำบุญร่วมกัน นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ถวายวัดนะครับแต่ละคืนที่พวกเราได้เก็บมาแล้วว่าไป บอกบุญกับพ่อแม่พี่น้องที่มาชมการแสดงทุกๆค่ำคืนครับนะ ทีมงานใครครับคุณต๋องแจง
ศิษย์หลวงปู่บุญบุญมี
ครับสิงโต
สิงโตดีเกจิดังครับ
วัดอ่างแก้วนะครับนะ
ขอบคุณคุณพี่กิมเองด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บริหาร ศูนย์อาหารตลาดพลูนะครับ เสร็จหลวงปู่บุญมีครับภาษาบ้านๆก็บอกว่าเป็นห้าฐานเหยียบหัวสองสามตัว
เหยียบหัวสองตัว สามตัวเลยเหรอ หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สง่างามครับห้าฐานเหยียบหัวสามตัวครับ
ตัวสามมันมีปัญหาละ
ครับท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมทำบุญเชิญได้นะครับ
สง่างามครับกับศิษย์หลวงปู่บุญมี
ตบมือดังๆครับศิษย์หลวงปู่บุญมีครับ
ครับผ่านพ้นไปอย่างว่องไวมากเลย
สัก